ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Anime Maou
ท่านตาของโจจือฉินขมวดคิ้วถอนหายใจเขาตบไหล่เฉินเซี่ยงพลางกล่าวว่าพ่อหนุ่มจากนี้เจ้าจะต้องซ่อนตัวเอาไว้ทางที่ดีเจ้าสมควรออกจากแม่น้ำวิญญาณท้าพิภพมิฉะนั้นพวกมันจะค้นพบตัวเจ้า พวกมัน เฉินเซี่ยงกล่าวถามสังเกตจากสีหน้าของชายชราก็เข้าใจได้ว่าพวกมัน ในที่นี้สมควรเป็นขุมกำลังที่มีความอันตรายอย่างยิ่ง ในดินแดนวิถีรังสรรค์มีขุมกำลังที่เรียกว่าวิหารมังกรจักรพรรดิ ข้าไม่รู้จุดประสงค์ที่ชัดเจนของวิหารมังกรจักรพรรดิแต่รู้เพียงว่าพวกมันจะตามล่าผู้บ่มเพาะเทพอสูรมังกรชายชรากล่าวข้าไม่รู้ว่าพวกมันจะมาที่แม่น้ำวิญญาณชั้นที่ห้าหรือไม่แต่เจ้าควรหลบซ่อนตัวให้เป็นอย่างดี หากดินแดนวิถีรังสรรค์มีขุมกำลังก่อตั้งเฉินเซี่ยงก็เชื่อว่ามันจะต้องเป็นขุมกำลังที่ทรงพลังมาก แต่ถึงกระนั้นเขาจะไม่ละทิ้งเป้าหมายในการเดินทางไปยังดินแดนวิถีรังสรรค์อย่างแน่นอน ข้าเข้าใจแล้วข้าจะระวังตัวให้มาก ผู้อาวุโสพวกท่านก็สมควรย้ายถิ่นฐานเพื่อไม่ให้กู่ชางค้นพบเฉินเซี่ยงกล่าวแม้เขาจะเป็นกังวลเกี่ยวกับวิหารมังกรจักรพรรดิแต่เขามั่นใจความสามารถในการซ่อนเร้นของตนเองจึงเชื่อว่าตนเองจะไม่ประสบปัญหาได้ง่ายๆจริงสิผู้อาวุโสท่านเคยได้ยินเกี่ยวกับชายที่ชื่อว่ากู่ถงและบรรพกาลตะวันเทพบ้างหรือไม่ เฉินเซี่ยงกล่าวถาม ท่านตาและท่านยายของโจจือฉินส่ายหัวช้าๆพวกเขาไม่เคยได้ยินชื่อนี้มาก่อน เฉินเซี่ยงเจ้าควรกลับไปถิ่นฐานเดิมที่เจ้าจากมา วิหารมังกรจักรพรรดิที่ท่านตาพูดถึงสมควรมีความแข็งแกร่งอย่างยิ่งโจจือฉินกล่าวเตือนนางคิดว่าขุมกำลังแห่งดินแดนวิถีรังสรรค์สมควรเป็นขุมกำลังที่ทรงพลังอย่างไม่ต้องสงสัย ท่านไม่ต้องกังวลข้ามีแผนการในใจแล้วเฉินเซี่ยงกล่าวด้วยรอยยิ้มข้าขอตัวก่อนหากมีโอกาสพวกเราจะได้พบกัน หลังจากกล่าวอำลากับ ห้าองค์หญิงเฉินเซี่ยงก็ออกเดินทางทันทีในยามนี้เขาไม่ได้ผสานหลอมรวมกับมังกรเพลิงสีชาติเพื่อห่อเหินไปบนท้องนภา วิหารมังกรจักรพรรดิที่ท่านตาของโจจือฉินพูดถึงจะต้องมีอยู่จริงอย่างแน่นอนเนื่องจากเฉินเซี่ยงเชื่อมโยงได้ว่ามันสมควรเกี่ยวข้องกับจำนวนเผ่าพันธุ์มังกรแห่งเบื้องบนวัฏจักรหมื่นเต่าที่หาพบได้น้อยมาก ซึ่งมันทำให้เขานึกไปถึงหลงชื่ออยู่มังกรท้าพบเซียน ก่อนหน้านี้หลงชื่ออยู่บอกกับเขาว่านางไม่เคยพบเห็นมังกรตนอื่นในเบื้องบนวัฏจักรหมื่นเต่าที่สำคัญเจ้านายผู้บ่มเพาะของนางถูกศัตรูเข้าปิดล้อมและทำการดับสังหาร เมื่อเชื่อมโยงในเรื่องดังกล่าวเฉินเซี่ยงจึงคิดว่ากลุ่มคนที่ปิดล้อมเจ้านายของหลงชื่ออยู่ก็อาจเป็นขุมกำลังวิหารมังกรจักรพรรดิ ดูเหมือนข้าต้องระวังให้มากเฉินเซี่ยงกล่าวพึมพำกับตน ปัจจุบันเขาไม่หวาดกลัวการเผชิญหน้ากับผู้เชี่ยวชาญท้าพบเซียนระดับสูงสุดอันเนื่องมาจากหลักฐานพลังในขอบเขตท้าเซียนระดับสูงผนวกกับกระจกเทพหกวิถีและยันตราวิถีรังสรรค์ก็ทำให้เขามีความแข็งแกร่งมากพอจะต่อต้านผู้เชี่ยวชาญท้าพบเซียนระดับสูงสุดได้ ไม่กี่วันต่อมาเฉินเซี่ยงก็กลับมาถึงเมืองจักรพรรดิเทียนอ้าว เขาต้องการตามหาเบาะแสของปรมาจารย์กู่ถงและบรรพกาลตะวันเทพและมีเพียงจักรพรรดิเทียนอ้าวเท่านั้นที่พอจะให้ข้อมูลแก่เขาได้ สำหรับเหตุการณ์ต่อสู้ในครั้งก่อนทำให้เฉินเซี่ยงกลายเป็นบุคคลที่ถูกพูดถึงมากที่สุดซึ่งเมืองจักรพรรดิพัทยนาเทียนาวในปัจจุบันมีบรรยากาศตึงเครียดเนื่องจากกู่ชางเดือดดาลอย่างที่สุดเพราะหลานชายของมันต้องตกตายขณะที่จักรพรรดินีเทียนอ้าวสูญเสียหลักฐานพลัง แน่นอนว่ากู่ชางต้องการล้างแค้นอย่างที่สุดเพียงแต่มันไม่รู้ว่าเฉินเซี่ยงหายตัวไปที่ใด ภายในพระราชวังเทียนอ้าวชายวัยกลางคนนั่งอ่านตำราโบราณด้วยใจจดจ่อแน่ล่ะว่าชายคนนี้จะเป็นใครไปมิได้นอกเสียจากโจเจิ้งหยางจักรพรรดิแห่งอาณาจักรเทียนอ้าวที่กำลังถูกกักบริเวณอยู่ในพระราชวัง ระหว่างนั้นหญิงวัยกลางคนผู้เลอโฉมได้เดินเข้ามาในห้องตำราและหยุดยืนอยู่ด้านหลังโจเจิ้งหยางซึ่งนางก็คือจักรพรรดินีเทียนอ้าวที่สูญเสียหลักฐานพลังไปด้วยน้ำมือของเฉินเซี่ยง เสี่ยวหวังตกตายแล้ว จักรพรรดินีเทียนอ้าวกล่าวน้ำเสียงนั้นไม่ได้มีความโศกเศร้าดูเหมือนนางไม่ได้เสียใจในการตกตายของบุตรชาย ข้ารู้แล้ว โจเจิ้งหยางพลิกหน้าตำราครั้นจึงใส่ยะยิ้มมุมปากแม้จะอยู่แต่ในนี้แต่ข้ารับรู้เรื่องที่เกิดขึ้นทั้งหมด เจ้า เจ้า จักรพรรดินีเทียนอ้าวกัดฟันกล่าวไม่อยากเชื่อว่าเจ้าจะยังยิ้มได้ หรือเจ้าคิดว่าข้าสมควรร้องไห้ โจเจิ้งหยางหันกลับกล่าวด้วยรอยยิ้มหยัน แต่เขาเป็นบุตรชายของเจ้า จักรพรรดินีเทียนอ้าวแสดงออกอย่างไม่พอใจ มันเป็นบุตรของเจ้าเท่านั้น หากมันคิดจะโค่นบัลลังก์ของข้าข้าก็ไม่นับมันเป็นบุตรอีกต่อไปการตกตายของมันถือเป็นเรื่องน่ายินดีสำหรับข้าเสียมากกว่าเพราะถึงอย่างไรข้ายังมีบุตรสาวอีกตั้งห้าคนโจเจิ้งหยางหัวเราะพวกนางเป็นบุตรสาวที่แสนดีข้าสามารถพูดคุยกับพวกนางโดยไม่ต้องนึกระแวงว่าจะถูกหักหลังหรือไม่ฮ่าฮ่า จักรพรรดินีเทียนอ้าวเดือดดาลจนตัวสั่นนางต้องการประทุษร้ายจักรพรรดิเทียนอ้าวแต่ไม่มีความแข็งแกร่งเพราะสูญเสียหลักฐานพลังและอยู่ระหว่างการฟื้นฟูด้วยเม็ดยา ข้าตกอยู่ในสภาพการเช่นนี้แต่เจ้ากลับมีความสุขเสียอย่างนั้น จักรพรรดินีเทียนอ้าวกัดฟันกล่าวหึ่มมมทั้งหมดเป็นเพราะไอ้บัดซบเฉินเซี่ยง นางคิดว่าเรื่องทั้งหมดทั้งมวลนี้จะไม่เกิดขึ้นหากไม่มีชายที่ชื่อว่าเฉินเซี่ยง อันที่จริงข้าไม่ได้มีความสุขมากนักเพราะเจ้ายังไม่ตกตายแต่จะว่าไปแล้วเจ้าสมควรขอบคุณชายคนนั้นที่ยังไม่ฆ่าเจ้าโจเจิ้งหยางปิดเล่มตำราและวางไว้บนโต๊ะเจ้าสมควรรู้ดีว่าเขามีโอกาสฆ่าเจ้าอืมมมเจ้ารู้ไหมว่าทำไมเขาถึงไม่ลงมือ โจเจิ้งหยางคิดเกี่ยวกับเรื่องนี้มาสักพักแล้วซึ่งมันเป็นแง่มุมที่เขาคาใจและไม่สามารถหาคำตอบได้ด้วยตนเอง จักรพรรดินีขมวดคิ้วครั้นจึงกล่าวว่าเพราะมันต้องการให้ข้าพบเจอความทุกข์ตรมในการมีชีวิตอยู่หึ่มมสภาพการในปัจจุบันของข้านั้นเลวร้ายเสียยิ่งกว่าความตกตาย ชะตากรรมที่เลวร้ายเสียยิ่งกว่าความตายงั้นหรือ แต่ดูเหมือนจะไม่ใช่เจตนาของเขาเสียทีเดียว เจ้าสมควรรู้ว่ายามนั้นเขาระเบิดโทสะออกมาด้วยจิตสังหารอันน่าสะพรึงโจเจิ้งหยางกล่าวหากไม่ติดตรงประเด็นนี้เขาจะเชื่อว่าเฉินเซี่ยงจงใจไว้ชีวิตเพื่อมอบความทุกข์ตรมให้กับจักรพรรดินีเทียนอ้าว ช่างปะไรเล่า อย่างไรแล้วมันจะต้องตกตายในไม่ช้าเพราะวิหารมังกรจักรพรรดิจะออกตามล่าตัวมัน จักรพรรดินีเทียนอ้าวกล่าวด้วยสีหน้าเย้ยหยันช่วยไม่ได้ใครใช้ให้มันปลดปล่อยมังกรออกมาอาละวาดใหญ่โต โจเจิ้งหยางหยิบตำราขึ้นมาเปิดอ่านอีกครั้งเขาไม่คิดจะเสวนากับจักรพรรดินีเทียนอ้าวอีกต่อไปดูเหมือนความสัมพันธ์ของทั้งสองนั้นเลวร้ายกว่าที่คนอื่นๆคาดคิดเพราะทั้งคู่ไม่ได้มีความห่วงหาซึ่งกันและกันมิหนำซ้ำยังรู้สึกต่อต้านซึ่งกันและกัน จักรพรรดินีเทียนอ้าวแค่นเสียงฮึดฮัดก่อนจะเดินออกไปด้วยท่าทีฉุนเฉียวแม้ปัจจุบันโจเจิ้งหยางจะถูกกักบริเวณอยู่แต่จักรพรรดินีเทียนอ้าวก็รู้ดีว่าโจเจิ้งหยางเป็นบุคคลที่มีความหนักแน่นและจะไม่ยอมให้ใครมาบงการ หลังจากจักรพรรดินีเทียนอ้าวจากไปโจเจิ้งหยางก็ขมวดคิ้วพร้อมกล่าวด้วยน้ำเสียงเรียบเฉยว่าเจ้าเป็นใคร ข้าน้อยเฉินเซี่ยงทักทายจักรพรรดิเทียนอ้าว เฉินเซี่ยงปรากฏตัวด้านหลังโจเจิ้งหยางเขากล่าวทักทายด้วยรอยยิ้ม โจเจิ้งหยางหันกลับมาด้วยความประหลาดใจเพราะชายหนุ่มเบื้องหน้าไม่เพียงทำลายหลักฐานพลังของจักรพรรดินีเทียนอ้าวแต่ยังกล้าลอบเข้ามาในพระราชวังเทียนอ้าวเสียอย่างนั้น เจ้าเพิ่งเข้ามาที่นี่อย่างนั้นหรือ โจเจิ้งหยางกล่าวถามด้วยรอยยิ้มพร้อมกับผายมือเชิญให้เฉินเซี่ยงนั่งลง เฉินเซี่ยงนั่งลงที่เก้าอี้ตัวใหญ่ไม่ใช่อย่างนั้นข้าติดตามนางมาได้สักพักแล้วมิฉะนั้นข้าจะไม่รู้ว่าท่านอยู่ที่ไหน โจเจิ้งหยางอดหัวเราะออกมาเป็นไม่ได้หากจักรพรรดินีเทียนอ้าวและกู่ชางได้รู้ว่าศัตรูที่พวกมันพลิกแผ่นดินหากำลังป้วนเปี้ยนอยู่ภายใต้จมูกของพวกมันอย่างไม่กลัวเกรงก็เห็นทีว่าพวกมันจะต้องดิ้นพล่านเป็นแน่แท้ ทั้งแข็งแกร่งและกล้าหาญเจ้าเป็นชายหนุ่มที่น่าสนใจจริงๆ โจเจิ้งหยางกล่าวด้วยความชื่นชมเขารู้ว่าเฉินเซี่ยงระเบิดโทสะออกมาเพราะจักรพรรดินีเทียนอ้าวทำการทารุณกรรมโจจือฮาและโจจือยี่อย่างร้ายแรงซึ่งมันคือการแก้แค้นเพื่อบุตรสาวของเขา เฉินเซี่ยงยิ้มรับคำชมแต่ไม่กล่าวอะไร หากเจ้าติดตามนางมานานแล้ว ก็สมควรได้ยินการพูดคุยของข้ากับนาง ฉะนั้นเจ้าช่วยคลายข้อสงสัยของข้าได้หรือไม่ ว่าทำไมเจ้าถึงไม่ลงมือฆ่านาง โจเจิ้งหยางกล่าวถาม เหตุผลมีอยู่สามประการ ประการแรกคือข้ากลืนกินวิญญาณมิติท้าภพเซียนของนางหากนางตกตายการหลอมรวมวิญญาณมิติท้าภพเซียนจะต้องล้มเหลวกล่าวคือวิญญาณมิติท้าภพเซียนจะแตกสลายเมื่อเจ้าของตกตายลงแน่นอนว่าวิญญาณมิติท้าภพเซียนมีความสำคัญต่อข้าเกินกว่าจะยอมให้มันแตกสลาย โจเจิ้งหยางพยักหน้านี่เป็นเหตุผลที่เข้าใจได้ไม่ยากเพราะเขาเองก็นึกอิจฉาในความสามารถของจักรพรรดินีเป็นบางครั้ง ประการที่สองข้าคิดว่าจะต้องหาโอกาสพูดคุยกับท่านข้ากังวลว่าท่านอาจมีความรู้สึกห่วงหาต่อจักรพรรดินีเทียนอ้าวการฆ่านางก็อาจทำให้ท่านมีความเกลียดชังต่อข้า โจเจิ้งหยางรู้แล้วว่าเฉินเซี่ยงต้องการพูดคุยกับเขาและต้องการสอบถามเรื่องเกี่ยวกับปรมาจารย์กู่ถงและบรรพกาลตะวันเทพ ประการที่สามข้าต้องการให้นางพบเจอกับชะตากรรมที่เลวร้ายเสียยิ่งกว่าความตายนี้เป็นประเด็นที่ท่านถกเถียงกับนางเฉินเซี่ยงกล่าวปนหัวเราะอย่างไรก็ตามเท่าที่ข้าได้สังเกตจากการติดตามก็ดูเหมือนนางจะไม่ได้รับทุกข์ตรมเท่าที่ควร โจเจิ้งหยางรู้สึกอักอ่วนใจเล็กน้อยเนื่องจากเฉินเซี่ยงสามารถผ่านเข้าออกพระราชวังของเขาได้อย่างผ่อนคลายราวกับเป็นบ้านของตนเองยังไงอย่างนั้น เจ้ามาพบข้าครั้งนี้สมควรเป็นการสอบถามเกี่ยวกับกู่ถงและบรรพกาลตะวันเทพใช่หรือไม่ โจเจิ้งหยางกล่าวถาม ใช่แต่ข้าต้องการพูดคุยกับท่านอีกเรื่องหนึ่งข้าหวังว่าท่านจะคอยดูแลโจจือฉินและน้องสาวข้ากังวลว่ากู่ชางอาจตามล่าพวกนางเฉินเซี่ยงกล่าวนี่เป็นเรื่องที่รบกวนจิตใจของข้าอย่างยิ่ง ถ้าเช่นนั้นเจ้าวางใจได้ข้าส่งคนไปคอยคุ้มกันพวกนางอย่างลับๆแล้วไม่ต้องพูดถึงประเด็นที่ว่าพวกนางอยู่กับท่านตาท่านยายต้องบอกเลยว่าพวกเขาไม่ใช่บุคคลธรรมดาโจเจิ้งหยางกล่าว ถ้าเช่นนั้นข้าก็หมดห่วงเฉินเซี่ยงพยักหน้า ข้าไม่ได้รู้เกี่ยวกับบรรพกาลตะวันเทพและปรมาจารย์กู่ถงมากมายนักข้ารู้แค่ว่าพวกเขาเป็นปรมาจารย์ผู้ล้ำเลิศในวิธีผนึกประทับและวิธีกลั่นสร้างโจเจิ้งหยางกล่าวครั้งที่พบเห็นพวกเขาข้ายังเด็กมากยามนั้นข้าเป็นองค์ชายใหญ่แห่งอาณาจักรเทียนอ้าว เฉินเซียนพยักหน้าข้าต้องการรู้ว่าพวกเขาเดินทางไปที่ไหนและเข้าพักในสถานที่ใดเป็นเวลานานเป็นที่นี่ใช่หรือไม่ ไม่ใช่ที่นี่พวกเขาไปยังที่ราบเมือกโลหิตสถานที่แห่งนั้นมีความอันตรายใครก็ตามที่เหยียบเมือกโลหิตก็จะถูกกลืนกินโจเจิ้งหยางกล่าวในยามนั้นข้าออกท่องยุทธภพเพื่อเก็บเกี่ยวประสบการณ์จึงได้บังเอิญพบพวกเขาใกล้กับที่ราบเมือกโลหิตหลังจากนั้นพวกเขาก็เดินทางเข้าไปยังที่ราบเมือกโลหิต ข้าจะไปที่นั่นได้อย่างไร เฉินเซี่ยงถามทันที โจเจิ้งหยางนำแผนที่ออกมาระบุตำแหน่งเมื่อเฉินเซี่ยงทำการจดจำเส้นทางได้แม่นยำเขาก็พยักหน้าให้กับโจเจิ้งหยาง ข้าจะเดินทางไปที่นั่นขอตัวก่อนเฉินเซี่ยงกล่าวอำลา เจ้าสมควรต้องระวังตัวให้มากวิหารมังกรจักรพรรดิจะต้องเพ่งเล็งมาที่เจ้าพวกมันเป็นขุมกำลังที่แข็งแกร่งโจเจิ้งหยางกล่าวด้วยสีหน้าจริงจังก่อนจะอธิบายเกี่ยวกับวิหารมังกรจักรพรรดิซึ่งตรงกับข้อมูลที่ท่านตาของโจจือฉินได้บอกกับเขา เข้าใจแล้วรักษาตัวด้วย เฉินเซี่ยงพยักหน้า จริงสิหากต้องการฆ่าจักรพรรดินีเทียนอ้าวเจ้าสามารถทำได้ตามต้องการ ในที่สุดโจเจิ้งหยางก็เผยออกมาแล้วว่าเขาไม่ได้มีอารมณ์ห่วงหาต่อจักรพรรดินีเทียนอ้าวมิหนำซ้ำเขายังต้องการให้จักรพรรดินีเทียนอ้าวตกตายมิฉะนั้นเขาจะไม่กล่าวเช่นนี้กับเฉินเซี่ยง เฉินเซี่ยงออกจากห้องตำราของโจเจิ้งหยางแล้วจึงมุ่งหน้าไปยังสถานที่อื่นในพระราชวังและนั่นคือที่พักของจักรพรรดินีเทียนอ้าว ภายใต้การล่องหนทำให้เฉินเซี่ยงลอบเข้าไปในวังของจักรพรรดินีเทียนอ้าวได้อย่างราบรื่นแม้ที่นี่มีเวรยามหนาแน่นแต่พวกมันเป็นเพียงผู้เชี่ยวชาญท้าพบเซียนระดับกลางก็ทำให้เฉินเซี่ยงไม่รู้สึกกังวลแต่อย่างใด เฉินเซี่ยงเข้าถึงห้องนอนของจักรพรรดินีเทียนอ้าวได้อย่างผ่อนคลายยามนี้นางกำลังนอนหลับสนิทอย่างไม่รู้ตัว หลักฐานพลังที่ถูกทำลายทำให้การสื่อสัมผัสไม่มีประสิทธิภาพ ดังนั้นนางจึงไม่อาจรู้ตัวได้ว่าใครบางคนลอบเข้ามาในห้องนอนของนางแล้ว เฉินเซี่ยงนำกระจกเทพหกวิธีออกมาปลดปล่อยม่านพลังปิดกั้นเสียงชัดเจนว่าเขากำลังจะทำบางอย่างกับจักรพรรดินีเทียนอ้าว ขณะที่กำลังหลับสนิทจูนจักรดินีเทียนอ้าวก็รู้สึกราวกับมีน้ำแข็งที่เย็นเฉียบลูบไล้ใบหน้าของนางแต่ด้วยอาการงัวเงียก็ทำให้นางเพิกเฉยและต้องการนอนหลับต่อไป อย่างไรก็ตามสิ่งสิ่งนั้นยังคงลูบไล้ใบหน้าสร้างความรำคาญท้ายที่สุดนางจึงต้องลืมตาตื่น ภายใต้สายตาอันพร่ามัวจักรพรรดินีมองเห็นเฉินเซี่ยงจ้องเขม็งด้วยสีหน้าและแววตาที่โหดเหี้ยมราวกับปีศาจกระหายเลือดเลือด จักรพรรดินีเด้งพรวดจากเตียงนอนนางผงะถอยหลังชนผนังด้วยความตกใจทำให้นางร้องกรีดอย่างไม่หยุดหย่อนกรีดโดดมีผู้บุกรุก ช่วยด้วยยอยอยอ เชิญแหกปากได้ตามสบายแต่แน่นอนว่าจะไม่มีใครได้ยินเสียงของเจ้า เฉินเซี่ยงหัวเราะ เป็นเจ้าจริงๆไอ้บัดซบ หนแรกที่พบเห็นใบหน้าเหี้ยมเกรียมของเฉินเซี่ยง นางคิดว่าตนเองฝันไปหรือตาฝาดด้วยอาการงัวเงียแต่เมื่อยืนยันได้ว่าเป็นเฉินเซี่ยงตัวจริง นางก็เดือดดาลอย่างที่สุด อย่างไรก็ตามนางไม่นึกเลยว่าศัตรูที่กู่ชางพยายามตามหาแทบพลิกแผ่นดินจะมาปรากฏตัวที่ห้องนอนของนางเสียอย่างนั้น อยากสาปแช่งข้าอย่างไรก็เชิญถึงอย่างไรข้าก็ไม่มีสิ่งใดต้องสูญเสียห้าห้าตรงกันข้ามเพราะเจ้าเป็นฝ่ายที่ต้องสูญเสียหลักฐานพลังห้าห้าเฉินเซี่ยงหยิบยกปมความแค้นขึ้นมาเย้ยหยัน ด้วยความเดือดดาลอย่างสุดจะทนจักรพรรดินีเทียนอ้าวจึงหยิบหมอนขว้างไปยังเฉินเซี่ยงพร้อมกับตะโกนสาปแช่ง ไอ้สารเลวเจ้าต้องการอะไรกันแน่ หากต้องการฆ่าข้าก็ลงมือเสียแต่แน่นอนว่าข้าไม่หวาดกลัวความตาย น้ำเสียงของจักรพรรดินีเทียนอ้าวเต็มไปด้วยความเกลียดชัง หากข้าคิดจะฆ่าเจ้าข้าลงมือตั้งแต่เจ้าก้าวขาออกจากห้องตำราแล้วเฉินเซี่ยงกล่าวรับรองเลยว่าจักรพรรดิเทียนอ้าวจะไม่ตำหนิข้าเพราะเขากำลังคาดหวังเช่นนั้นอยู่ จักรพรรดินีเทียนอ้าวตวาดขึ้นทันทีว่าแล้วมัวรออะไรอยู่รีบลงมือฆ่าข้าเสีย หากลงมือฆ่าเจ้าในตอนนี้ข้าเกรงว่าเรื่องจะจบง่ายเกินไปเฉินเซี่ยงสยะยิ้มเยือกเย็น เห็นชัดว่าจักรพรรดินีเทียวนเอาไม่หวาดกลัวความตายแต่สิ่งที่นางหวาดกลัวมากที่สุดก็คือการถูกทารุณและเมื่อได้ยินคำตอบของเฉินเซี่ยงนางก็ถึงกับใจหล่นเพราะกังวลว่าเฉินเซี่ยงจะมาเพื่อทารุณกรรมนาง เจ้าต้องการอะไรกันแน่ ยามนี้จักรพรรดินีเทียนเอาหวาดกลัวขีดสุดแต่จำเป็นต้องทำใจดีสู้เสือ ข้ามายื่นข้อเสนอให้แก่เจ้าหากให้ความร่วมมือแต่โดยดีเจ้าจะไม่ถูกทารุณอีกทั้งข้าจะไว้ชีวิตเจ้าเฉินเซี่ยงหย่อนกายนั่งลงบนเก้าอี้ด้วยท่าทีใจเย็น สิ่งที่เขาต้องการจากจักรพรรดินีเทียนอ้าวก็คือวิธีการใช้งานพลังมิติของนางเนื่องจากการซ่อนตัวในห้วงมิติและเปิดฉากโจมตีในฉับพลันของนางทำให้เฉินเซี่ยงรู้สึกว่ามันมีความพิเศษขณะที่เขาไม่สามารถทำได้เช่นนาง เงื่อนไขเป็นสิ่งใด จักรพรรดินีเทียนอ้าวหวาดกลัวเป็นอย่างมากเพราะเกรงว่าเฉินเซี่ยงจะเริ่มการทารุณกรรมนางด้วยวิธีการที่แสนโหดเหี้ยม ทักษะลับพลังมิติของเจ้าตราบใดที่เจ้ายอมถ่ายทอดข้าจะปล่อยเจ้าไปเฉินเซี่ยงกล่าว เมื่อนึกถึงเรื่องที่ว่าวิญญาณมิติทาภพเซียนถูกเฉินเซี่ยงกลืนกินจิตใจนางก็ปะทุความโกรธแค้นและคาดหวังว่าจะมีโอกาสได้ฆ่าเฉินเซี่ยง นี่คือมรดกพลังที่ข้าบังเอิญได้รับมาข้าจะไม่ถ่ายทอดมันแก่เจ้าเป็นอันขาด ประโยคหลังจักรพรรดินีเทียนเอาก้าวหน้าด้วยน้ำเสียงหนักแน่นเห็นชัดว่านางเกลียดชังเฉินเซี่ยงมากเพียงใด
อย่าลืมติดตามรับชมในตอนหน้านะคะ